สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมจารย์เซียนนะครับเซียน79 Channel นะครับ วันนี้แอดก็จะมาแบ่งปันแนวทางนะครับ ซึ่งเป็นสรุปนะครับ สรุปตัวเด่นนะครับ ซึ่งเป็นสูตรสรุปตัวเด่น ประจำงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ 2565 แอดจะมาแบ่งปันแนวทางนะครับ ซึ่งเป็นสูตรสรุปตัวเด่นนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเขาก็เดินดีติดต่อกันมาข้ามปีนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ รับชมกันเลยนะครับเพื่อน สำหรับสูตรตัวนี้นะครับเพื่อน เราจะนำเลขนะครับ เอาเป็นเลขบนก่อนนะครับเพื่อน เลขบนกันก่อนนะครับ ซึ่งก็คือเอา 10 และหน่วยนะครับ 10 และหน่วยของงวดของ 2 งวดนะครับ มาบวกกันนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ของงวดที่ 3 นะครับ งวดที่ 3 93 นะครับ 93 บวก 96 นะครับ ได้ 189 นะครับ 189 189 189 สำหรับงวดนี้นะครับ ชน 1 และ 9 นะครับ 96 19 นะครับ เลขออก 19 96 บวก 19 เท่ากับ 96 บวก 19 เท่ากับ 115 นะครับ 115 ก็ชนไปที่ 11 นะครับ เลขออก 11 นะครับ เกือบถูกเลข 3 ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าออก 411 นะครับ ไปเราก็นำ 19 นะครับ มาบวกกับ 11 บวกกับ 11 ก็จะได้ 30 นะครับ 30 30 นี่ก็คืองวด 16 กุมภาพันธ์นะครับ 66 คืองวดของกลางเดือนกุมภานะครับ ก็คืองวดวันที่ 16 ก็ได้ออกมาที่ 3 และ 0 นะครับ 3 และ 0 สำหรับตัวเด่นบนนะครับเพื่อน ต่อมาตัวเด่นล่างนะครับ เด่นล่าง ล่าง ก็สูตรเหมือนเดิมนะครับเพื่อน 14 บวกกับ 58 เท่ากับ 18อ้อ ขออภัยครับเพื่อน ตัวนี้ต้องเป็น 72 นะครับ 72 72 72 ก็เข้าที่เลข 7 นะครับ เข้าที่เลข 7 58 47 นะครับ 58 บวก 47 เท่ากับ 105 ซึ่งงวดนี้เลขล่างหลุดนะครับ 1 ตัวนี้วิ่งขึ้นบน ออก 411 นะครับ 1 ตัวนี้วิ่งขึ้นบนนะครับ 47 บวก 92 เท่ากับ 139 139 16 กพ 66 นะครับ บนก็ได้แล้วนะครับ ล่างก็ได้แล้วนะครับ บนได้ 30 ล่างได้ 139 นะครับ ต่อมาแอดก็จะจับหาตัวเด่นนะครับ จับหาตัวเด่นบนนะครับ จับหาตัวเด่นบน จับหาตัวเด่นบนนะครับ หาตัวเด่นบน เราได้บนเราได้ 3 และ 0 เราได้ 3 และ 0 นะครับ ซึ่งเป็นตัวเด่นของสูตรบน 3 และ 0 ก็จะมีอยู่ 3 คู่นะครับ เพื่อนๆ 3 ตัวนะครับ ก็คือ 03 นะครับ 03 83 23นะครับจาก20คู่จาก20คู่เหลือ3คู่นะครับถ้าเอามาประกบกับสูตรสรุปตัวเด่นของเรานะครับ ก็จะได้0 3 2 3แล้วก็8 3นะครับ แอดฟันให้3ตัวนะครับ3คู่นะครับสำหรับบนอย่างเดียว บน16กุมภา66ต่อไปล่างนะครับ ล่างของเรามีอยู่12คู่นะครับเพื่อน12คู่12คู่ ล่างก็จะชนหลายตัวหน่อยนะครับ เราได้139นะครับเพื่อน139 139ก็จะมี31 35 36 13 15 16ซึ่ง9ไม่มีนะครับ9ไม่มีเลยนะครับอยู่นี่มีแต่6นะครับ เราก็จะเอา6นะครับดึกเอา6มานะครับ ก็จะได้เลขอยู่9คู่นะครับ9คู่จาก12เหลือ9นะครับ13 15 16 31 35 36 61 63 65สำหรับ9คู่นี้นะครับเพื่อน สำหรับ9คู่นี้นะครับ ตัวที่แอดมั่นใจที่สุดนะครับมีอยู่3คู่นะครับ เดี๋ยวแอดจะฟันให้เลยนะครับเพื่อนๆฟันตัวเด่นให้เลยนะครับ3คู่นะครับ ที่แอดชอบนะครับ มี15 35แล้วก็65นะครับเพื่อน จาก12คู่นะครับมาเหลือ9นะครับจาก9เหลือ3นะครับ จาก9เหลือ3 อยู่นี่นะครับ ฟันเด่น 3 คู่เท่านั้นนะครับ สำหรับล่างนะครับ ล่าง 16 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ 12 เหลือ 9 9 เหลือ 3 นะครับ 3 คู่ บนก็ 3 คู่นะครับ บนก็ 3 คู่นะครับ บน 03 23 83 นะครับ ส่วนล่าง 15 35 65 นะครับ ขอบคุณครับ